ผมชื่อขุนโจรสี่คิง ผมชอบทิ้ง ชอบปล้น บางครั้งก็ปล้น รถยนต์ บางครั้งก็ปล้น รถไฟ
ผมเป็นโจรใจร้าย มีเจ้านายชุบเลี้ยง ผมชอบทำงานเสี่ยงไม่เคยคิดเงี่ยงเหลวไหล ผมเป็นโจร ผมเป็นโจร ที่ดี มันก็ต้องมี อะไร
มันลงยังไงวะเนี่ย
ไอ้โจรที่ดีมันมีอะไรแล้วมันมีอะไรวะเฮ้ย
มีอาวุธไงพี่
อ๋ออาวุธ เสน่ห์ขุนโจรสี่คิง รับใช้ต่อกษัตริย์กฤษดา เฮ้ย
ว่าไงลูกพี่
ตอนนี้เสบียงของเราก็ล่อยหลอลงเต็มทีแล้ว
เอ้า
กษัตริย์กฤษดาข่าวก็ไม่เคยส่งมาเลย
นี่แกไม่รู้อะไรจริงๆเหรือลูกพี่ตอนนี้นะองค์กฤษดาให้งานเรามาใหม่แล้วนะ
เฮ้ยงานอะไรวะ
ให้เราไปดักฆ่าองค์กษัตริย์พาราดอนที่กลางป่าไงพี่
ข้าองค์สัตว์พาราดอน
ใช่ถ้าเราฆ่าได้นะเราจะได้เป็นใหญ่เป็นโตกันเลยนะ
พอดี ถ้าอย่างนั้นฟังกู รวมพวกพรรคพวก ดักฆ่าองค์สัตว์พาราดอน
ได้เลยพี่
ไม่พี่
เอาล่ะจะได้เป็นใหญ่เป็นโตกันสักที
ก่อนจะออกปล้นฟังนะปู่ป้าตั้งศาลเพียงตา บวงสรวง
ตั้งให้ดีเลยพี่
ก่อนจะออกปล้นฟังนะปู่ป้าตั้งศาลเพียงตา บวงสรวง นี่จะปล้นทั้งทีต้องมีดวงถ้าตั้งศาลบวงสรวง อีกคน ผมมีทิฏฐิ จิปาถะปนไปทั่วประเทศไทย ปนแล้วไม่ดับตำรวจก็จับไม่ได้ ปนแล้วไม่ดับ ตำรวจก็จับไม่ได้ ปนแล้วเราก็หายล่องหน จะหาโคโยตี้ขายบีบีแก้บน
อะไรของแกพี่
ฮะ
แกจะขายอะไร
จะหาโคโยตี ขายบีบี และจะหาโคโยตีแก้บน
โอ้โห นี่ครับหากว่า